3 ตัวเน้นพร้อมเสิร์ฟไว้พี่ๆทุกท่านได้ไปรักชอบรักเชียร์ครับเอาล่ะครับกับสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยครับกลับมาพบกับโทนี่กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ครับผมได้คัดสรรฟุตบอล3ตัวเน้นมาให้พี่ๆทุกท่านได้ไปรักชอบรักเชียร์เอาไปแยกใส่เน้นกันครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับรับสภาพเลยครับ3ตัวในช่องที่เราได้รักชอบรักเชียร์ไว้มาตามนัดแค่ตัวเดียวหลุดไปถึง2ตัวครับตัวที่มาตามนัดก็คือเชลซีนะครับตัวที่หลุดไปครับจะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลกับทางด้านแมนซิตี้ครับก็วันนี้ครับผมขอทบต้นทบดอกของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลยละกันนะครับสัญญาว่าวันนี้จะทบให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับพี่คนไหนครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับมากกว่า3ตัวในช่องที่ผมจะจัดเสริมในวันนี้ประตูทางเข้าครับจะอยู่ใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ครับจะมีคำบรรยายเขียนไว้อยู่อ่านคำบรรยายเล็กน้อยแล้วก็สกิดมาเจอกันครับวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม 2569 โปรแกรมบอลค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเลยครับแต่วันนี้ผมคัดสรร3ตัวเน้นๆมาพี่ๆทุกท่านได้ไปรักชอบรักเชียร์กันจะมีคู่ไหนกันบ้างไปฟังกันเลยครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับเราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยนะครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านวูฟแฮมตันครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านนิวคาสเซิลครับเฮ้ยคู่นี้ครับเจอกันมา 5 เกมล่าสุดครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับชนะไป 4 เสมอมา 1 เกมเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันมาครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับที่เอาชนะไปได้ครับจนกระแสคู่นี้ครับต่างประเทศหยิบยงให้กับทีมเยือนครับอย่างด้านนิวคาสเซิลครับเป็นต่ออยู่ครับต้องบังคับชนะระยะห่าง2เมล็ดในค่ำคืนนี้ยิงได้1เมล็ดจบเจ้ายาวกันไปนะครับคู่นี้ครับถ้าดูจากผลงานฟอร์มนะตอนนี้ต้องบอกว่าทีมเยือนครับอย่างด้านนิวคาสเซิลยังมีผลงานที่ดูดีอยู่กว่าเล็กน้อยครับแต่เจ้าบ้านครับอย่างด้านวูฟแฮมตันช่วงนี้ฟอร์มเริ่มดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับโดย5เกมนี้ชนะมา2เสมอ2แพ้ไปแค่เกมเดียวแล้วก็วันนี้บวกกับเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนๆตัวเองเสียงเชียร์จากแฟนๆนะครับแต่ทีมเยือนครับอย่างทางด้านนิวคาสเซิลครับก็ต้องบอกว่าผลงานในบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างที่ไว้ใจได้เลยนะครับแต่การออกมาเป็นทีมเยือนนะของเขาค่อนข้างที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับวันนี้ผมมองว่าวันนี้วูฟแฮมตันครับจะเปิดบ้านไม่แพ้ให้กับทางด้านนิวคาสเซิลเป็นอย่างน้อยครับเพราะคู่นี้ไปไว้ใจครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านวูฟแฮมตันได้เลยเอาล่ะครับเราไปกันต่อคู่ที่2ในค่ำคืนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านแอสตันวิลล่าครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านเอเวอร์ตันครับเฮทูคครับเจอกันมา 5 เกมล่าสุดครับเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าที่ทำผลงานได้ดูดีกว่าโดยการชนะมา 3 เสมอ 2 เกมล่าสุดนี้เสมอในบ้านของทางด้านเอเวอร์ตันมา 0-0 ครับจนกระแสคู่นี้ครับต่างประเทศหยิบโยงให้กับทางเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านแอสตันวิลล่าครับเราเป็นต่ออยู่ครับต้องบังคับชนะระยะห่าง1เมล็ดในค่ำคืนนี้ครับคู่นี้ครับถ้าดูจากผลงานฟอร์มนะตอนนี้เจ้าบ้านครับอย่างด้านแอสตันวิลล่าน่าไว้ใจมากกว่าครับถึงแม้ว่า 5 เกมล่าสุดนี้เอเวอร์ตันครับการออกมาเป็นทีมเยือนจะทำผลงานได้ก็ดีก็จริงครับแต่ต้องมาเจอเอเวอร์ตันช่วงนี้ที่กำลังมั่นใจและก็ฟอร์มกำลังเข้าฝักเข้าฝาเนี่ยผมมองว่าวันนี้ยากครับที่เอเวอร์ตันจะมาแบ่งแต้มกับทางด้านแอสตันวิลล่าก็คู่นี้ไปไว้ใจครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านแอสตันวิลล่าได้เลยครับวันนี้มีดีพอที่จะเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองไปได้ อย่างแน่นอนครับ เอาละครับ เราไปกันต่อคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้กันครับ เราโยกมาดูกันที่ลาลิก้าสเปนกันครับ เป็นคู่ระหว่างทางด้านเรอัลโซเซดาดครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านบาร์เซโลนา Head to Head คู่นี้ครับเจอกันมา 5 เกมล่าสุดครับเป็นทางด้านบาร์เซโลนาที่ทำผลงานได้ดูดีกว่านะครับโดยการชนะมา 4 แพ้ให้กับทางด้านเรอัลโซเซดาดไป 1 เกมเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันมาในบ้านบาร์เซโลนาครับเป็นทางด้านบาร์เซโลนาที่เอาชนะไปได้ 2-1 ครับโจทย์กระแสคู่นี้ครับต่างประเทศหยิบยกให้กับทีมเยือนครับอย่างทางด้านบาร์เซโลนาครับเป็นต่ออยู่ครับต้องบังคับชนะระยะห่าง 2 เมล็ดในค่ำคืนนี้ยิงได้ 1 เมล็ดจบเจ้าเย้ากันไปนะครับคู่นี้ไปไว้ใจทีมเยือนครับอย่างด้านบาร์เซโลนาได้เลยครับในแง่ชื่อชั้นคุณภาพทีมศักยภาพทีมเกรดฟุตบอลเนี่ยเป็นทางด้านทีมเยือนครับอย่างด้านบาร์เซโลนาครบกว่านะครับก็คู่นี้ไปไว้ใจทีมเยือนครับอย่างด้านบาร์เซโลนาเลยครับวันนี้มีดีพอที่จะมาเก็บ 3 แต้มนอกบ้านไปได้อย่างแน่นอนครับ1เมล็ดบาร์เซโลนายิงพื้นครับเราไปลุยเมตที่ 2 หน้างานกันครับก็คู่นี้ไปไว้ใจทีมเยือนได้เลยเอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ3ตัวหน้าช่องในค่ำคืนนี้ในค่ำคืนนี้ก็ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีของพี่ๆกันทุกท่านครับแล้วอย่าลืมไปใส่แยกใส่เนื้อเน้นครับอีก 2 ตัวแถมเดี๋ยวผมจัดไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับสำหรับพี่คนไหนครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์เลยนะครับจะมีคำบรรยายเขียนไว้อยู่อ่านคำบรรยายสักเล็กน้อยแล้วก็สักกิจมาเจอกันครับในค่ำคืนนี้ก็ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีกันครับดูบอลอย่างมีความสุขครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ